นักข่าวเองเราก็ยังวิ่งกันให้วุ่นเลย คนหนึ่งที่วิ่งไปหาก็คือ พ่อของคุณอลงกตพลมุขคนที่เสียชีวิตไปแล้ว เพื่อจะถามเพราะว่าคนตายเราถามไม่ได้อยู่แล้ว เราก็ต้องถามคนเป็น ไปคุยกับพ่อของนายอลงกตพลมุขว่า บางช่วงเนี่ยชื่อของท่านเองเนี่ยไปถูกใช้เป็นชื่ออยู่ในหนังสือ
สุทธิ
ของพระด้วย
ค่ะ
ท่านจะรู้สึกอะไรยังไงบ้าง
ก็ คือต้องบอกเลยนะคะว่าทางคุณเสริมวิทย์เนี่ยอายุ 85 ปี เสริมวิทย์พลมุข พ่อของอลงกตพลมุขตัวจริงนะคะ คือเล่าบอกว่าทางคุณเสริมวิทย์เนี่ยคนพ่อเนี่ยมีลูก 3 คน
3 คน
คนโตและคนเล็กเสียชีวิตไปแล้ว เพราะฉะนั้นเหลือแค่คนกลาง แต่ยืนยันว่าลูกทั้ง 3 คนไม่มีใครเป็นเจ้าอาวาส
ก็คือพระอลงกตเนี่ยไม่ใช่ลูกไม่เคยรู้จักหรือไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลย
แต่ก็ยอมรับว่าเคยทราบเรื่องที่พระอลงกตดันมามีชื่อและนามสกุลตรงกับลูกชาย เพราะว่าก่อนจะเป็นข่าวสักประมาณ 2 ปี ย่าซึ่งเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ได้พบกับพระอลงกตแล้วถึงได้บอกว่าเนี่ย ทำไมชื่อนามสกุลลูกชายของคุณเสริมวิทย์เนี่ยไปเหมือนกับชื่อนามสกุลของพระอลงกตเกิดความสงสัยตั้งแต่นั้นมาก็เลยสอบถามค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะแต่ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะลูกของ
อืม
พี่ชายพ่อนี่นะ ไปบวชพระแล้วก็ไปเคยไปอยู่ด้วยกันเขาก็เลยมาเล่าให้ฟัง
อืม
ว่าเอ๊ะทำไมคนพระหลวงปู่มีนามคุณชื่อเหมือนพ่อเหมือนอา
อ่า
เนี่ยผมไม่รู้เนี่ยไม่รู้ เกี่ยวกันยังไงไม่รู้
เนี่ยค่ะก็คือทางครอบครัวของคุณอลงกตที่อยู่ที่พระนครศรีอยุธยานะที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็อยากให้มีการตรวจสอบเพราะว่าการใช้ชื่อและนามสกุลมาคล้ายกันแบบนี้เขากลัวว่าเดี๋ยวอีกหน่อยปล่อยไปเนี่ยมันจะกระทบเรื่องของอนาคต
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ